ไม่เดี๋ยวนี้ความร้อนมาเลย ได้ไหม
ลดความร้อนเลยอย่ามากความร้อน
เดี๋ยวความร้อนเลยเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บ
สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่าน แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรียนภาษาอังกฤษ พิเศษนะครับกับครูอภินันท์ สไลด์ที่ ไม่ใช่สไลด์ episode โทษทีครับ episode ที่ 43 นะครับ episode ที่ 43 วันนี้นะครับนักเรียนจะ มาเรียนกันเรื่องปลานะครับเรื่องปลา ปลาในน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับ salt water ก็คือปลา น้ำเค็มนะครับ salt แปลว่าเกลือ water แปลว่าน้ำ น้ำเกลือก็คือน้ำเค็มนะครับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงน้ำเกลือ ที่ ให้กับผู้ป่วยไม่ใช่นะครับ ส่วนซาดีนนะครับก็คือชื่อปลานะครับปลาซาดีนปลาซาดีนนี่ส่วนมากจะเป็นปลาที่นำมาทำปลากระป๋องนะครับปลาซาดีน Ray นะครับ หมายถึงปลากระเบนนะครับ ปลากระเบน Cod นะครับ COD cod อันนี้ปลาน้ำเค็มนะครับ ไม่ได้ปลาน้ำจืดนะครับ ถ้าปลาน้ำจืดก็ปลา cod แต่นี่ก็คือทับศัพท์เหมือนกันนะครับ คือปลา cod แต่ว่าเป็นน้ำเค็มนะครับ Lantern fish นะครับ lantern fish เนี่ยแปลว่าปลาโคมไฟนะครับ เพราะ สะท้อนแสงนะครับ มีไฟในตัวนะครับ lantern fish angler นะครับ angler fish เป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับทับศัพท์ว่าปลา angler นะครับ แต่ว่าลักษณะของปลาชนิดนี้คือ มีปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่ฟันแหลมฟันคมมากนะครับ ส่วนปลาน้ำจืดนะครับ fresh water ที่จะนำมาเรียน ปลาน้ำจืดก็มีแค่ 2 ชนิดเท่านั้นเองก็คือปลา salt นะครับ salt ก็ทับศัพท์เหมือนกันนะครับ คือปลา salt แล้วก็ปลา pike นะครับ ก็คือปลาทับศัพท์เหมือนกันนะครับ ปลา pike นะครับ ก็ลูกๆนักเรียนสามารถที่จะดูได้ในรูปนะครับ ในหนังสือประกอบไปด้วยเลยนะครับ ใน episode ที่ 43 หรือว่าหน้า 43 นั่นเอง ก็จะมีรูป ปรากฏให้เห็นนะครับ ว่าปลาแต่ละชนิดปลาซาดีน ลักษณะอย่างไรปลากระเบนปลากระเบนนี่นักเรียนรู้จักกันดีนะครับ ปลา cod ปลา lantern fish ปลา angler fish ปลา trout ปลา pike นะครับ โอเคต่อครับไปสไลด์ที่ 3 สไลด์ที่ 3 นี่เขาบอกว่าให้ ask and answer นะครับ ask and answer เป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อที่ 2 ask หรือ ask นะครับ ask อ่านว่า ask ก็ได้อ่านว่า ask ก็ได้นะครับ แปลว่าถาม answer แปลว่าตอบนะครับ answer หรือ answer ก็อ่านได้2อย่างถามและตอบ ถามว่า what's this fish นะครับ What's this fish ก็ตัวนี้ย่อมาจาก is นั่นเองนะครับ What is this fish ปลาชนิดนี้คือปลาอะไรนะครับ แปลว่างั้นนะครับ is แปลว่าอยู่คือ this แปลว่านี้ fish แปลว่าปลา ปลานะครับ วันก่อนต้องขอไปด้วยนะครับ คุณครูนันพูดรีบเกินไปปลานะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ ไม่ใช่เป็นเอกพจน์นะครับ ปลาเป็นพหูพจน์ในตัว ไม่สามารถเติม es ได้เหมือนกับคำว่า people หรือคำว่า sheep เป็นต้นนะครับ ปลาชนิดนี้คือปลาอะไร หรือว่าปลานี้ชื่อปลาอะไรนะครับ It is a ray. It lives นะครับ in salt water. It lives near the bottom นะครับ It is a ray. มันคือปลากระเบนนะครับ It lives in salt water. มันอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม หลักไวยากรณ์ที่คุณครูจะเน้นให้ลูกๆฟังก็คือว่าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ กริยาเติม s ในรูปของ present simple tense นะครับลูก นะ ฟังไว้ก่อนนะครับว่า present simple tense คืออะไรค่อยเรียนทีหลัง หรือลูกบางคนอาจจะเรียนมาแล้วนะครับ จากอาจารย์ที่สอนในชั้นเรียน นะครับ present simple tense คือประธานบวก verb ช่องหนึ่ง verb ช่องหนึ่งสามารถเติม s เติม es ได้นะครับ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ แต่ถ้าประธานเป็น เอกพจน์บุรุษที่ 1 คือ I นะครับ ก็ไม่ต้องเติม s นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นบุรุษที่ 3 แล้วเติม s หมดนะครับ ไม่ใช่เป็นเอกพจน์แล้วเติม s หมดนะครับ ต้องเอกพจน์บุรุษที่ 3 เท่านั้นนะครับ It นะครับ lives near the bottom. Near นะครับในที่นี้ ตามศัพท์มันแปลว่าใกล้นะครับ ใกล้ในที่นี้เราก็ แปลว่ามันอาศัยอยู่ที่ก็ได้นะครับ อยู่ที่ก้นของทะเลนะครับ bottom ในที่นี้พูดถึงทะเลอยู่นะครับ หรือว่าจะใกล้ก้นทะเลก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งหมดทั้งสองอย่าง หรืออาศัยอยู่ ใกล้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับ โอเคนะ ไปต่อ หน้านี้มีนิดเดียวนะครับ ไม่มาก แต่ให้นักเรียนพยายามเปลี่ยนชื่อปลาไปเรื่อยๆนะครับ เช่น What is this fish? It is a trout. ปลานี้คือปลา trout มันอาศัยอยู่ในน้ำจืดอะไรก็ว่าไป It live in fresh water อะไรอย่างนี้ Talk about it นะครับ ก็มีการพูด ให้ฝึกพูดอีกนะครับ เช่นนะครับตามในหนังสือบอกว่า It is a pike. It is a pike. มันคือปลาไพ นะครับ ปลาไพและให้เราพูดว่า It lives in fresh water นะครับ It lives in fresh water มันอาศัยอยู่ในน้ำจืด แล้วก็ ประโยคว่า It lives near the surface นะครับ It lives near the surface มันอาศัยอยู่ใกล้กับพื้นผิวน้ำนะครับ คือมันอยู่ในน้ำอยู่ในพื้นผิวของน้ำนะครับ ไม่ได้หมายความว่าน้ำตื้นน้ำลึกนะครับ น้ำตื้นน้ำลึกก็แล้วแต่ แต่มันจะไม่อยู่ในลึกๆลงไป ไม่อยู่ก้นทะเลนะครับ หรือก้นสระก้นบ่ออะไรก็ว่าไป แต่มันจะอยู่ผิวน้ำนะครับ ปลาชนิดนี้ It's a lantern fish นะครับ It's a lantern fish มันคือปลาโคมไฟนะครับ มันคือปลาโคมไฟ สัญญาณอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ในการคลิกแต่ละครั้งกว่าจะขึ้นบทความที่คุณครูได้ทำไว้นะครับลูก ก็เลยต้องรอสัญญาณขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ It lives in salt water นะครับ It lives in salt water มันอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะครับ มันอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะลูก อันนี้เป็นการแต่งประโยคเพิ่มขึ้นเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่าปลาที่เราเรียนรู้มามี 5 6 7 ชนิดนะครับ เราก็เปลี่ยนชนิดของปลาไปเรื่อยๆ แล้วบอกว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วมันอาศัยอยู่ลักษณะอย่างไร It lives in the deepest oceans. It lives in นะครับ the deepest oceans มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดนะครับ Deep นะครับ แปลว่าลึกนะครับ แต่ขั้นนี้เป็นขั้นสูงสุดก็ใส่ the นำหน้า แล้วก็เติม est เข้าไปเป็น the deepest นะครับ แปลว่าลึกที่สุด ocean ก็มหาสมุทรนะครับ แค่นี้เองลูก ลูกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเราอาจจะเปลี่ยนชื่อปลาไปเป็น it is a trout นะครับ มันคือปลา trout. It lives in นะครับ fresh water มันอาศัยอยู่ในน้ำจืด It lives นะครับ in the bottom นะครับ มันอาศัยอยู่ก้นทะเล ก็แต่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมตามลักษณะประโยคว่ามันคือปลาอะไร มันอาศัยอยู่น้ำจืดหรือน้ำเค็ม แล้วมันอาศัยอยู่ในพื้นผิวของน้ำหรืออยู่ก้นของทะเลหรือก้นทะเลที่ลึกที่สุด หรือก้นมหาสมุทรที่ลึกที่สุด ลูกก็เปลี่ยนประโยคอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่คือ episode ที่ 43 นะครับ ไม่ยาวแค่นี้เองครับผม โอเคนะลูกนะ ลองทวนดูอีกทีนะครับ ไม่ยากเย็นเลย เดี๋ยวคุณครูก็จะจบ episode นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกับ episode ที่ 44 ต่อนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย